กลางดึกคืนนั้น ร้านสะดวกซื้อถูกทุบกระจก คนร้ายกวาดเงินสดไปเกลี้ยง ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ภาพจากกล้องวงจรปิดเบลอจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย คดีเหมือนจะตัน เฮ้ย กล้องเสียอีกแล้วเหรอเนี่ย เสียงตำรวจถอนหายใจ แต่แล้วผู้หมวดสังเกตเห็นเงาตะคุ่มๆที่สะท้อนบนพื้นผิวโลหะของตู้เย็น ลองซูมดูตรงนั้นสิ ภาพเงาสะท้อนนั้นเผยให้เห็นใบหน้าของคนร้ายอย่างชัดเจน กล้องวงจรปิดที่เสียกลับกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ไขคดี ตำรวจตามรอยจากรูปพรรณสัณฐานจนจับคนร้ายได้ในที่สุด บทสรุป บางครั้งหลักฐานสำคัญก็ซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง